การวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งจะต่อยอดมาจากบทที่หนึ่ง หน่วยที่หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการตั้งชื่อปัญหานะคะ ที่เราพบเจอในโรงเรียนนะคะ แนวทางการแก้ปัญหาในบทนี้นะคะ จะมีเนื้อหาอย่างไรบ้างไปติดตามเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ คุณครูมีจุดประสงค์ของการเรียนเนี่ย คือเพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหาในการเรียนได้นะคะ อันดับแรกเลย นักเรียนจำได้หรือไม่คะว่าในเรื่องที่หนึ่งนั้น คุณครูให้นักเรียนคิดวิธีการแก้ปัญหา ในสภาพที่เราพบเจอไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนหรือว่าในสังคมใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถระบุได้ว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรนะคะ ทำไมถึงเกิด เกิดที่ไหน เกิดอย่างไร และเราจะมีวิธีการแก้ปัญหานั้นอย่างไรนะคะ ในครั้งนี้นะคะ ให้เราร่วมกันวิเคราะห์ว่าเราจะสามารถออกแบบชิ้นงาน หรือวิธีการที่จะแก้ไขปัญหานั้นนักเรียนควรต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ในการแก้ปัญหานั้นนะคะ อาจจะมีวิธีการแก้ได้หลายวิธี การวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหา เราจะต้องพิจารณานะคะ จากเงื่อนไขและทรัพยากรทางเทคโนโลยีร่วมกันนะคะ ก็คือเราต้องมีอุปกรณ์นะคะ ก็คือถ้านักเรียนสามารถเนี่ย search ข้อมูลนะคะ หรือว่าค้นหา จากถามผู้รู้นะคะ เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลของเราก็จะทำให้เราสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็หาวิธีได้เหมาะสมมากขึ้น ทรัพยากรทางเทคโนโลยีค่ะ เป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องอทราบนะคะ การที่คนเราอะค่ะ จะทำงานสำเร็จนั้นจะต้องมีเจ็ดด้านหลักๆนะคะ เรื่องแรกก็คือทรัพยากรคนค่ะ นะคะ เป็นกำลังสำคัญในการดำเนินเรื่อง สมมุติว่าปัญหานี้เกิดจากใคร และถ้าเราไม่แก้ที่ตัวบุคคลนะคะ ถ้าทรัพยากรคนเนี่ยไม่ร่วมมือปัญหานั้นก็จะแก้ไขได้ยากยิ่งขึ้นนะคะ สอง คือข้อมูลและสารสนเทศนะคะ ก็คืออาอาจจะเป็นแหล่งค้นคว้าหรือแหล่งอ้างอิงที่ช่วยเสริมนะคะ องค์ความรู้หรือแนวทางการแก้ปัญหาได้นะคะ สาม วัสดุนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ สี่ เครื่องมือและอุปกรณ์ในการช่วยประดิษฐ์หรือคิดค้นนะคะ ห้า พลังงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ หก ค่ะ เงินทุนค่ะ และ เจ็ด คือเวลานะคะ อ่ะจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ว่าทรัพยากรทางเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นในการทำงานให้สำเร็จจะต้องมี เจ็ด ด้านด้วยกันนะคะ ทีนี้ค่ะคำถามค่ะ ให้นักเรียนวิเคราะห์และเลือกแนวทางการแก้ปัญหาในใบงานที่ครูจะอัปโหลดให้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ใบงานแล้วให้นักเรียนสามารถพิมพ์นะคะ ทั้งในมือถือหรือว่าในคอมก็ได้แล้วส่งกลับมาที่แพดเล็ตของนักเรียนชั้นม สอง นะคะ งานนี้นะคะ นัดหมายส่งอาทิตย์หน้านะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์และเลือกแนวทางการแก้ปัญหาตามใบงานที่ให้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในใบงานนะคะ